ชะตากรรมโกษาปาน หลังผลัดแผ่นดินพระนารายณ์ถูกเฉือนจมูก โบยให้อับอาย หลังการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นสมเด็จพระเพทราชา เจ้าพระยาโกษาธิบดีปานหรือโกษาปาน มีชะตากรรมเป็นอย่างไร แน่นอนว่าโกษาปานเคยเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระนารายณ์มากกว่าพระเพทราชา แต่ภายหลังการปฏิวัติ พอศสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บทบาทของโกษาปานในแผ่นดินสมเด็จพระเพทราชาแทบไม่ปรากฏ ทั้งที่ถูกแต่งตั้งเป็นพระยาพระคลัง ทำหน้าที่ดูแลชาวต่างประเทศ เรื่องราวของโกษาปานค่อยๆเงียบหายไป ขณะที่พระเพทราชาต้องตามกวาดล้างศัตรูมากมาย ตั้งแต่กบฏที่มีผู้นำอ้างว่าเป็นเจ้าฟ้าอภัยทศ กบฏที่เมืองโคราชและนครศรีธรรมราช การปราบปรามกบฏเหล่านั้นไม่ปรากฏชื่อของโกษาปานว่ามีบทบาทใดๆอีก ประหนึ่งไม่ได้รับราชการอีกต่อไปแล้ว เป็นไปได้ว่าพระเพทราชาไม่โปรดโกษาปานนัก เพราะท่านเคยเป็นคนโปรดมากกว่าพระองค์ เมื่อครั้งสมเด็จพระนารายณ์ยังครองราชสมบัติอยู่ กระนั้นโกษาปานยังมีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมของผู้คนจำนวนมาก เสียจนพระเพทราชาในฐานะพระเจ้าแผ่นดินเอง ก็ทรงมีจิตริษยาอยู่อย่างเงียบๆ ถึงขนาดเกรงว่าโกษาปานอาจจะชิงราชสมบัติของพระองค์ พอศสองพันสองร้อยสามสิบเก้า เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง แผ่นดินสยามเผชิญภัยพิบัติต่างๆ ประกอบกับข่าวลือว่าฝรั่งเศสจะหวนกลับมาทำสงครามกับอยุธยาอีก ทำให้สมเด็จพระเพทราชากริ้วอยู่เป็นนิจ และมักจะลงพระราชอาญาขุนนางน้อยใหญ่ แม้ไม่มีเหตุอันควรก็ตาม หนึ่งในคนที่ต้องพระราชอาญาอย่างหนัก ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นพระยาพระคลัง หรือโกษาปานนั่นเอง หลักฐานฝรั่งเศสเล่าว่า พระเพทราชากริ้วโกษาปานด้วยเหตุอันใดไม่ทราบ แต่รุนแรงถึงขั้น ฉวยพระแสงฟันถูกจมูกโกษาปาน เป็นเหตุให้ปลายจมูกโกษาปานแหว่ง หลังเหตุการณ์นั้น โกษาปานยังถูกจับขัง ถูกโบยในสภาวะอันน่าอับอายและอดสูเช่นนี้ และถูกยึดทรัพย์สมบัติทั้งปวง บุตรสาวบุตรชาย อนุภรรยา ล้วนถูกจับขังด้วย ก่อนที่โกษาปานจะตายนั้น บุตรสาวคนโตและบุตรชาย สองถึงสาม คนที่เกิดจากภรรยาน้อย ได้ถูกจับและถูกชำระ ทำให้เจ้าตัวเสียใจมาก เอามีดแทงชายโครงจนตาย ส่วนสมเด็จพระเพทราชา ก็ทรงแกล้งทำเสียพระราชหฤทัย แล้วโทษหมอชาวจีนที่เป็นผู้รักษาว่าเป็นคนวางยาพิษ พร้อมรับสั่งให้เฆี่ยนหมอคนนั้นทั้งหลังและท้อง ส่วนกลางคืนก็ยกศพโกษาปานไปฝัง ไม่มีการทำศพให้สมกับเกียรติยศตามธรรมเนียม และนี่คือจุดจบของทูตสยามที่เจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส ด้านครอบครัวของโกษาปานก็ถูกลงพระราชอาญา ถูกริบทรัพย์สมบัติทั้งหมดในพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่สิบสอง สิ้นบุรุษผู้ยิ่งใหญ่และราชทูตผู้มีชื่อเสียงที่สุดของกรุงศรีอยุธยาด้วยประการฉะนี้ เจ้าแม่วัดดุสิต มารดาของโกษาปานที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงเรียกว่าแม่ จดหมายเหตุลาลูแบร์พูดถึงเจ้าแม่วัดดุสิตว่าเป็นมารดาของโกษาปาน ราชทูตสยามที่ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักฝรั่งเศสในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยในบันทึกกล่าวไว้ว่า มารดาของท่านเอกอัครราชทูตที่เราเห็นตัวกันที่นี้ ในประเทศฝรั่งเศส เป็นพระนมเหมือนกัน เหตุที่ลาลูแบร์เรียกเจ้าแม่วัดดุสิต มารดาโกษาปานว่าเป็นพระนม ก็เพราะท่านเป็นพระนม สมเด็จพระนารายณ์ ในส่วนที่ว่าเป็นพระนมเหมือนกัน เนื่องจากตามกฎมนเทียนบานได้กำหนดตำแหน่งพระนมไว้สามตำแหน่งคือ แม่นมเอก แม่นมโท แม่นมตรี กล่าวกันว่าเจ้าแม่วัดดุสิตนั้นเป็นพระนมเอกของสมเด็จพระนารายณ์ หนังสืออิสรางกูลจัดพิมพ์ในงานฌาปนกิจหม่อมหลวงปุยอิสรางกูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ให้ข้อมูลเจ้าแม่วัดดุสิตไว้ว่า ทรงเป็นพระธิดาในสมเด็จเอกาทศรุตอิศวร พระองค์ที่หนึ่ง สอดคล้องกับหนังสือเรื่องปฐมวงศ์ฉบับของกสรกุหลาบที่ว่า เจ้าแม่วัดดุสิตทรงเป็นหม่อมเจ้าหญิงในราชนิกุลพระเจ้าแผ่นดิน รัชสมัยของพระบาทสมเด็จเอกาทศรุตอิศวร พระองค์ที่สาม พระเจ้าปราสาททอง เจ้าแม่วัดดุสิตได้วิวามงคลกับลูกหลานคนหนึ่งของพระยาเกียรติขุนนางมอญ บันทึกพงศาวดารไทย จดหมายเหตุเจ้าแม่วัดดุสิตในสมัยกรุงศรีอยุธยา เล่าถึงเจ้าแม่วัดดุสิตไว้ว่า พระเจ้าแม่วัดดุสิตหรือหม่อมเจ้าบัว ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าอำไพ ซึ่งไม่ทราบว่าพระองค์ทรงเป็นพระราชวงศ์สายใด ต่อมาเจ้าแม่วัดดุสิตได้ถวายตัวเป็นพระนมเอกในสมเด็จพระรามาธิบดีพระองค์ที่หกคือสมเด็จพระนารายณ์ บันทึกนี้สอดคล้องกับหนังสือเรื่องโครงกระดูกในตู้ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชคัดมาจากหนังสือเรื่องราชนิกูลบางช้างซึ่งพิมพ์แจกในงานฉลองพระราชสมภพครบสองร้อยปีของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยความว่า แรกเริ่มเดิมที ท่านคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าเกิดมาในตระกูลขุนนางในกรุงศรีอยุธยาตระกูลของท่านเป็นตระกูลขุนนางสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน นับแต่เจ้าพระยาโกษาปานนักรบและนักการทูตผู้มีชื่อเสียงในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เจ้าพระยาโกษาปานเป็นบุตรเจ้าแม่วัดดุสิต ซึ่งเป็นพระนมของสมเด็จพระนารายณ์ เจ้าแม่วัดดุสิตมีศักดิ์เป็นหม่อมเจ้าในราชวงศ์พระมหาธรรมราชา ซึ่งสืบเชื้อสายมาแต่ราชวงศ์พระร่วงสุโขทัย นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างที่ปรากฏในพงศาวดารฉบับสมเด็จพระนพรัตน์แก้ว ข้อความหนึ่งที่สมเด็จพระนารายณ์ตรัสเรียกเจ้าแม่วัดดุสิตว่าพระมารดา ดังทรงดำรัสถามความว่า พระมารดาขึ้นมาด้วยธุระสิ่งใด ในจดหมายเหตุเอนเยลเบิร์ตแกมเฟอร์ นายแพทย์ชาวเยอรมันประจำคณะทูตของบริษัทอีสต์อินเดียของฮอลันดา ที่เมืองปัตตาเวีย ซึ่งเดินทางเข้ามาเจริญพระราชมัยตรียังราชสำนักสยามในพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบสาม ยังกล่าวถึงเรื่องนี้อีกว่า ชาวสยามเรียกแม่นมของตนว่าแม่ด้วยเหมือนกันและผู้ที่ได้ร่วมนมกันก็นับถือกันเหมือนอย่างพี่น้อง